เช็ดตัวฉันแล้วจะได้พักผ่อน นายเก่งนี่นายไม่สบายหรือเปล่าเนี่ยฮะมือไม้สั่น อย่าบอกนะว่าตื่นเต้น
ตื่นเต้นที่ไหนกะละมังมันหนักมือมันก็เลยสั่น
งั้นฉันแก้ผ้าแล้วกันนะ
เฮ้ยต้องแก้ผ้าด้วยเหรอ
ฉันหมายถึงถอดเสื้อ นี่ช่วยฉันหน่อยสิ เบาๆโอ้โห นี่เก่งเฮ้ยหน้านะไม่ใช่ถนนบดอยู่ได้ นี่นายเห็นฉันเป็นพี่ชายหรือเปล่าเนี่ย
ก็เห็นนะสิถ้าไม่เห็นจะมาดูแลแบบนี้ทำไม
แต่ฉันรู้สึกว่านายตื่นเต้นหรือว่า นายเป็น
เฮ้ย
อย่างที่เขา
นี่ผมบอกแล้วไงว่าผมเป็นลูกผู้ชาย 100%
แสดงว่านายไม่รู้สึกอะไรกับฉัน
ไม่
แน่นะ
แน่
งั้นฉันต้องพิสูจน์
พิสูจน์อะไร
ก็พิสูจน์ แบบนี้ไง
เฮ้ย
แบบนี้ไง
ผู้กอง เล่นบ้าอะไรเนี่ย
นายจะไปไหนนะนายเก่ง
นี่ผู้กองผมบอกว่าผมไม่เล่นไง
นายเก่ง จะหนีฉันไปไหน
นี่ผมบอกแล้วไงว่าผมไม่ชอบไม่เล่น
ไม่เล่นนะ มาให้ฉันพิสูจน์ซะดีๆนายเก่ง
นี่ อยากเข้ามาใกล้แม้แต่ก้าวเดียวเลยนะไม่งั้นผมต่อยจริงๆด้วย
ถ้านายต่อยฉันนะ ฉันจูบจริงด้วย
เฮ้ยเล่นอะไรเนี่ยบอกว่าไม่เล่นอย่างนี้ลูก
เดี๋ยวเก่งจะไปไหนเราจะไปไหนเดี๋ยวกัน นี่เก่ง
นี่หยุดนะ
เป็นนางสิงสวนทางเถื่อนฝ่าความเลวร้ายล้างบางหัวคนโฉดไม่ว่า